ตอนที่ 352 ชื่อตอนว่าเด็กหนุ่มท่าทางแปลกๆ แต่การสั่นสะเทือนยังคงอยู่ และปราสาทหัวกะโหลกสีดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏรอยแตกขนาดใหญ่ขึ้นมา มีหนวดมากมายโผล่ออกมาจากรอยแตกเหล่านั้น และในที่สุดข้าก็ออกมาได้แล้ว มีเพียงเสียงที่หยิ่งผยอง และเสียงหัวเราะอันยิ่งใหญ่ทำให้ทุกคนรู้สึกปวดหัว เสียงแตกพลันดังแหวกออกมา มีรอยแตกมากมาย และพวกเขาก็เห็นว่าหนวดเหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้านี้ พวกมันหนามากขึ้น และแค่มองก็รู้สึกขนลุกแล้ว ในไม่ช้าปราสาทหัวกะโหลกสีดำขนาดใหญ่ก็ถูกปกคลุมไปด้วยหนวดหนาทึบเหล่านี้ ปัง ได้ยินเสียงดัง ปราสาทหัวกะโหลกขนาดใหญ่ที่มีความสูง 300-400 เมตร ก็ได้หยุดลงและยุบตัวลงในพริบตา และกระดูกทั้งหมดก็กลายเป็นผุยผง กลายเป็นกองที่ฝังปีศาจหนวดอยู่บนพื้นดิน ในขณะที่ปราสาทหัวกะโหลกสีดำขนาดใหญ่ยุบตัวลง เสาแสงบนท้องฟ้าก็ได้หายไป และร่างของหลินเฟิงและโม่อูซางก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในอากาศ ในวินาทีต่อมาร่างร่างหนึ่งวิ่งออกมาจากผงโครงกระดูก และก็ลอยขึ้นมาในอากาศ แต่สิ่งที่ออกมาไม่ได้ใหญ่ยักษ์อย่างที่คนอื่นคาดคิด แต่เป็นเด็กหนุ่มที่มีท่าทางแปลกๆ เขาเห็นเด็กหนุ่มแต่งกายด้วยชุดสีดำพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก และมองมายังร่างทั้งสี่ที่อยู่บนท้องฟ้าอย่างเงียบๆ เกิดอะไรขึ้น นั่นใช่รูปร่างหน้าตาของสัตว์ร้ายในตอนนั้นหรือเปล่า มองไปที่เด็กหนุ่มที่มีท่าทางแปลกๆ หลินเฟิงได้ถามออกมาด้วยความสงสัย โมอูซางมองไปที่เด็กหนุ่มท่าทางแปลกๆ แล้วก็หันมองไปที่หลินเฟิง พร้อมกับพูดว่า ข้าคิดว่าไอ้เด็กหนุ่มนี่คือปีศาจในตอนนั้นล่ะ เขาสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ และซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนได้ หลินเฟิงตกใจและพูดไม่ออกอยู่นาน สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ เมื่อพวกเจ้าร่วมมือกัน และจะมาเอาชีวิตของบุตรพระเจ้า ก็ไม่สามารถฆ่าข้าได้ และตอนนี้พวกเจ้ายังอยากจะตายอยู่ไหม เด็กหนุ่มคนนั้นได้หัวเราะออกมา ไอ้ปีศาจอย่ามาพูดบ้า หากว่าเจ้านายของพวกเราไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในสมัยโบราณ แกก็คงได้ตายไปแล้ว หงเพิงได้พูดออกมาด้วยความโกรธ ในเวลานี้นอกจากมังกรเขียวแล้ว อีก3คนได้ถูกครอบงำโดยจิตใต้สำนึกของสัตว์วิญญาณทั้ง3และคนทั้ง3ก็เหมือนกับผู้ชมที่อยู่ในร่างของตัวเอง แน่นอนว่าพวกเขายังสามารถครองร่างของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3นี้ได้ แต่ประสบการณ์การต่อสู้ของพวกเขาไม่ดีไปกว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ตัว ดังนั้นในเวลานี้พวกเขาทั้ง3จึงถูกครอบงำโดยสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ในอดีตงั้นหรือยังมีหน้ามาพูดเรื่องนี้อีกงั้นเหรอ ในวันนั้นมีพวกเจ้าอยู่ที่นี่กันกี่คนที่ร่วมมือกันกักขังข้าเอาไว้ที่นี่อย่างจริงจัง ถ้าพวกเจ้าสู้เพียงลำพังข้าไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย เด็กหนุ่มที่มีท่าทางแปลกๆได้พูดออกมาอย่างไม่พอใจ อย่ามัวแต่พูดเลย จัดการเลยเถอะ เราอยู่ในร่างนี้ได้ไม่นานนักหรอก เสือขาวได้พูดออกมา สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามได้พยักหน้าให้กัน โอเค จัดการเลย จากนั้นสัตว์ร้ายทั้งสี่ก็ได้เปิดการโจมตีอย่างดุเดือดต่อหน้าเด็กหนุ่มที่ดูแปลกประหลาดนั่น ข้าไม่คิดแบบนั้น ข้ารู้สึกว่าปีศาจตัวนี้แข็งแกร่งมากกว่าเดิมอีกนะ เช่นเดียวกันกับหลินเฟิงที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์การต่อสู้ด้านล่าง โมอูซางที่อยู่กับหลินเฟิงได้พูดออกมา เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลินเฟิงก็ตกใจและพูด อะไรนะ มากกว่าเดิมอีกงั้นเหรอ หลินเฟิงพันตกตะลึง ใช่ ข้าคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โมอูซางจ้องมองไปยังเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า ดาบทองคำในมือของเขาก็พลันสั่นไหวขึ้นมา ในเวลานี้สัตว์ร้ายและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่เริ่มต่อสู้กัน มังกรดำกำลังโบยบิน โดยมีปีกทั้งสามคู่ที่กระพือไปมาอยู่ข้างหลัง มันเกิดลมหอบใหญ่ขึ้นมา และเกิดเป็นใบมีดทั้งหมด6เล่ม แต่ละใบมีดนั้นสามารถแยกพื้นให้เป็นร่องลึกได้ เมื่อคนเห็นฉากนี้จากระยะไกล พวกเขาต่างก็ต้องตกตะลึง ช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆ มันถึงขนาดสามารถแยกพื้นดินออกจากกันได้ ในตอนแรกเด็กหนุ่มไม่ได้สนใจอะไร แต่ทว่าเมื่อใบมีดทั้งหมดที่สามารถฉีกทุกอย่างตรงเข้ามาหาเขา เขาก็ถึงกับตกตะลึง และรีบหลบไปในทันที แต่ใบมีดลมทั้ง6นั้นล้วนแต่รวดเร็วเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะหลบได้ทันก็ตาม แต่มันก็ยังมีใบมีดเฉือนไปที่ไหล่ของเขาจนเกิดเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ขึ้นมา บาดจริง มันเป็นไปได้ยังไง เจ้าคือชิงหลงงั้นเหรอ เจ้าดูแข็งแกร่งกว่ามันซะอีก เด็กหนุ่มท่าทางแปลกๆ พลันตกใจ แต่เขาก็ไม่ได้กลัวอะไร เขาเช็ดบาดแผลด้วยมืออีกข้างของเขา แล้วบาดแผลนั้นก็ได้หายไป และกลับมาดีเหมือนเดิม ราวกับมันไม่เคยมีบาดแผลมาก่อน มังกรดำและมังกรเขียวเป็นพี่น้องกัน แต่พวกเขาก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน เลือดของเผ่าพันธุ์พวกเขาเหมือนกัน เมื่อความสามารถของพวกเขาหลอมรวมเข้าด้วยกัน พวกมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ และความแข็งแกร่งของมังกรดำในช่วงเวลาที่สูงที่สุดนั้น ไม่ได้อ่อนแอกว่ามังกรเขียวในยุคสมัยโบราณเลย ทั้งคู่ต่างก็อยู่ในระดับเดียวกัน ดังนั้นการรวมกันของทั้งสองจึงไม่ธรรมดาที่เหมือนกับ1+1 เพียงแค่ครั้งเดียว ปีศาจหนุ่มก็ได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามที หลังจากที่ปีศาจรักษาแผลแล้ว ทันใดนั้นเบื้องหลังของเขาก็มีเปลวไฟขนาดใหญ่ที่สามารถเผาไหม้ได้ทุกอย่างกำลังพุ่งเข้ามายังปีศาจหนุ่มคนนั้น เมื่อเห็นอย่างนี้ ปีศาจหนุ่มก็ได้หลบออกไปอย่างรวดเร็ว และหลบเลี่ยงได้ทันที อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่การโจมตีเดียว ในอีกด้านหนึ่ง มีบางสิ่งบางอย่างกำลังรวมตัวกันที่ปากของเสือขาวเป็นเวลานาน และทันทีที่มันพ่นออกมาคลื่นแสงสีขาวที่ทำลายท้องฟ้าและโลกก็ได้ถล่มลงไปในทิศทางของปีศาจหนุ่มที่กำลังหลบหนี บุ่ม ด้วยเสียงอันดัง เด็กหนุ่มก็ถูกโจมตีเข้าอย่างจัง จนเขากระเด็นออกไป มันยังไม่จบหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มือข้างหนึ่งและส่วนอื่นๆ ต่างก็เริ่มทำงานประสานสอดคล้องกัน ในครั้งนี้ยังเหลือเต่าดำเป็นตัวสุดท้าย เขาเห็นเท้าหน้าสองข้างของเต่าดำยกขึ้นสูง และมันก็ล้มลงอย่างรุนแรง และจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังกึกก้อง ทันใดนั้น หินแหลมคมที่ทิ่มแทงขึ้นมาจากพื้น ก็พุ่งตรงขึ้นมายังจุดที่เด็กหนุ่มล้มลงพอดี บัดซบ ถึงเวลาที่ข้าต้องเอาคืนบ้างแล้ว พวกเขาเห็นว่ารูปร่างของปีศาจหนุ่มได้เปลี่ยนไปในทันที หนวดมากมายได้เหยียดยื่นอยู่บนหลังของเขา มันบิดเกลียวไปมา และพุ่งยิงไปยังหินแหลมเหล่านั้น ถึงทีของข้าแล้ว ไปเลย หนวด10สายที่อยู่ด้านหลังของปีศาจเด็กหนุ่ม ก็บิดไปรอบหินแหลมเหล่านั้น และดึงหินเหล่านั้นออกมา พร้อมกับโยนเข้าใส่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ตัว มีหินแหลมมากกว่า10ก้อน ในแต่ละครั้งจะถูกโยนออกมาทีละ4หรือ5ก้อน ความเร็วของหินแหลมเหล่านั้นรวดเร็วและก็ไม่น่าเชื่อ แต่เพียงแค่พริบตาเดียว ก้อนหินก็ถูกยิงไปที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ตัว เมื่อเห็นสิ่งนี้ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ต่างก็รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป พวกเขาต่างก็ช่วยกันต่อสู้ มังกรเขียวซึ่งควรจะกล่าวว่ามันคือมังกรดำของหลินเฟิง ได้หันหน้าไปยังทิศทางของหินแหลมคมที่ถูกยิงออกมาด้วยหนวดที่น่ารังเกียจที่อยู่ด้านหลังของปีศาจหนุ่มคนนั้น ซึ่งไม่มีวี่แววว่าจะสามารถหลบได้เลย มีเพียงปีกที่อยู่ด้านหลังเท่านั้นที่กระพือไปมาอย่างรวดเร็ว และใบมีดทั้ง6ก็รวมตัวกันขึ้นอีกครั้ง ใบมีดจากปีกสีน้ำเงินที่พร้อมจะฉีกทุกอย่าง มันได้พุ่งตรงไปหาหินแหลมคมเหล่านั้น และเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ และแรงระเบิดที่รุนแรงก็ส่งผลโดยตรงกับผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง